สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแบ่งปันวิธี การนะคะ ปรับไหล่นะคะ ปรับไหล่เสื้อเนาะเวลา สร้างเสื้อแพทเทิร์นนะคะแพทเทิร์นเราสร้างออกมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อตัวหลวมหรือว่าเสื้อตัวเข้ารูปนะคะสำคัญมากก็คือวิธีปรับไหล่นะคะ ตรงนี้เนาะไหล่ตรงนี้นะคะ เวลาเราสร้างเขาจะอยู่ตรงนี้เนาะสูงขึ้นมานะคะ แล้วทำไมเราถึงจะต้องปรับไหล่ วิธีปรับไหล่เนี่ยก็คือ เสื้อจะไม่หงายหลังนะคะ จะไม่หงายไปด้านหลังเนาะ ก่อนอื่นมาดูนะคะ เวลาเราสร้างเสื้อมาเนาะเราก็จะมีเกล็ดทรงตรงนี้นะคะ เกล็ดทรงตรงนี้เราก็จะปิดนะคะ ปิดตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ ปิดตรงนี้ไว้นะคะและจากนั้นเนาะก่อนที่เราจะมาปรับไหล่เราก็ต้องวัดก่อนนะคะ เส้นนี้ก็คือเส้นอกนะคะ นี่อกข้างหลังเนาะนี่อกข้างหลังนะคะ นี่อกข้างหน้าเนาะมาถึงตรงนี้ก็คือเส้นอกนะคะ เราจะวัดจากจุดไหล่ตรงนี้เนาะจุดไหล่ของชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้า เราวัดมาถึงตรงนี้เนาะตรงหน้าอกตรงนี้นะคะว่าได้เท่าไหร่เนาะ จดไว้นะคะ 20.5 นะคะ แล้วก็วัดจากจุดตรงนี้นะคะ คือไหล่หลังเนาะ ตรงนี้นะคะ ไหล่หลังมาถึงตรงอกตรงนี้นะ เส้นนี้นะคะ 19 เซนนะ เราจะใช้เป็นหลักเซนเนาะ19 เซนนะคะนำมาบวกกันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำตัวเลขนะคะ ที่เราวัดจากตรงนี้ลงมาเนาะแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ ลงมาถึงตรงนี้เนาะได้ 39 นะคะนำมาบวกกันเนาะได้ 39.5 นะคะแล้วก็หารด้วย 2 นะคะ จะได้อยู่ 19.75 เนาะจดตัวเลขตรงนี้นะคะ 19.75 นะคะเพื่อนๆพอเราหาได้นะคะได้ 19.75 นะคะ เราก็นำมาลบ 2 นะคะ ลบ 2 ก็เหลือ 17.75 นะ เราก็จะนำตัวเลข 17.75 นะคะ วัดขึ้นไปเลยจากตรงนี้นะคะ วัดขึ้นไป 17.75 อยู่ตรงนี้นะคะ คือจุดของไหล่ข้างหน้าเนาะถ้าสมมุติว่าเสื้อมีฟองน้ำนะคะ เราก็จะต้องขีดจากตรงนี้ขึ้นไปอีกนะคะ 1.5 เซนนะคะ เป็นฟองน้ำนะ ถ้าเสื้อไม่มีฟองน้ำก็จะใช้จุดตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้ถ้ามีฟองน้ำเราก็ขีดเส้นข้างบนเลยนะคะ เส้นนี้เนาะมีฟองน้ำหนุนไหล่นะคะ คือหนุนไหล่นะ จากนั้นเราก็วัดจากตรงนี้นะคะไหล่นะ จากจุดกลางหน้าตรงนี้นะคะ ไหล่เขามีเท่าไหร่เราก็วัดออกไปเลยหาร2นะคะ ได้ 37 นะคะ ไหล่ 37 หาร 2 ได้ 18 ครึ่งเนาะ18 ครึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ขีดเส้นไหล่ใหม่เลยนะคะ เส้นไหล่ตรงนี้นะ ข้างบนนี้ไม่เอาแล้วนะคะจากนั้นก็วัดบ่าหน้าก็ตรงนี้เนาะ บ่าหน้าก็ได้เหมือนเดิมนะคะเราก็ขีดจากเส้นนี้ลงมาเลย แต่งตีโค้งนะคะจะใช้ไม้บรรทัดโค้งก็ได้เนาะ ตีโค้งเข้ามาหาจุดตรงบ่าหน้าตรงนี้นะคะ นะได้แล้วนะคะตรงปรับไหล่ตรงนี้นะแล้วข้างหลังนะคะเราก็จะนำตัวเลขตรงนี้นะคะ 17.75 นะ มาทำข้างหลังนะคะก็วัดจากจุดตรงนี้นะคะ จุดอกหลังนะคะวัดขึ้นไป 17.75 นะคะเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะเราก็บวกไปอีก2เส้นนะคะข้างหลังเนาะเป็นกฎตายตัวนะคะ บวกขึ้นไป2เซนก็จะอยู่ตรงนี้นะคะแล้วเมื่อกี้เราบวกฟองน้ำไป 1.5 นะคะเราก็ยกขึ้นไปเลย 1.5 นะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้างหลังนะคะ เป็นไหล่หลังแล้วก็ขีดอย่างนี้เลยแล้วก็วัดข้างหลังมาเลยนะคะ ไหล่มีเท่าไหร่ก็วัดไปเลยนะคะ หาร2นะคะ ไหล่หาร2นะเป็นเส้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ แล้วบ่าหลังนะคะบ่าหลังมีเท่าไหร่เนาะเราก็เช็คให้ดีๆนะคะ บ่าหลัง35อยู่เส้นตรงนี้นะ เส้นตรงนี้เราก็ขีดโค้งมานิดๆนะคะมาหาบ่าเนาะบ่ากับไหล่เขาจะใกล้ๆเคียงกันนะคะ ขีดลงมาเนาะก็คือเส้นนี้นะคะอันนี้ไม่ใช่เนาะ ตรงนี้คือบ่าหลังนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการโค้งหน้าอกนะคะก่อนที่จะโค้งหน้าอกเวลาตัดเสื้อเนาะเราก็จะต้องลดลงมานะคะตรงนี้เนาะจากจุดรักแร้นะคะถ้าเสื้อเข้ารูปนะคะก็จะประมาณ 1.5 เซนเนาะลดลงมาตรงนี้นะคะถ้าเสื้อ ตัวปล่อยนะคะตัวปล่อยก็2เซนเนาะตัวนี้เข้ารูปนะคะ1เซนครึ่งนะ วัดเท่ากันนะคะข้างหลังก็1เซนครึ่งเนาะ ถ้าเสื้อเข้ารูปนะไม่ต้องลงเยอะนะคะเดี๋ยวจะยกแขนไม่ขึ้นเนาะ ขีดมาอย่างนี้นะคะนี่นะขีดมาอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการโค้งนะคะโค้งตรงแขนตรงนี้นะรักแร้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาโค้งนะคะโค้งเส้นรักแร้ตรงนี้เนาะใช้ไม้บรรทัดโค้งก็ได้หรือว่าจะโค้งมือก็ได้นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ โค้งมาอย่างนี้เลยนะคะ ก็ได้เส้นโค้งข้างหลังเนาะอันนี้ส่วนนี้ก็โค้งข้างหน้าเลยนะคะ วางให้จุดระดับแบบนี้เนาะจากจุดตรงนี้นะคะโค้งมานี่เลย ตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็น เส้นโค้งรักแร้นะคะ ตรงนี้เนาะเวลาต่อกันนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นโค้ง โค้งมุมพอดีนะคะ จะไม่ให้เป็นแหลมๆนะ ไม่ใช่หักแหลมแบบนี้นะคะ ตรงมุมนี้เนาะก็จะโค้งแบบนี้นะคะ เราจะเข้าแขนง่ายเนาะ ก็ได้แล้วนะคะเนาะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีปรับไหล่นะคะ ปรับไหล่ให้ไม่หงายหน้าไม่หงายหลังเนาะจากนั้นนะเราก็จะตัดนะคะ วงแขนตรงนี้เลยเนาะ วงแขนสำหรับข้างหลังนะคะ เนี่ยตรงนี้นะเราก็จะโค้งมานิดนึงเนาะสำหรับตรงแขนนะคะ ไหล่เราก็จะได้เส้นนี้นะ ยกขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นข้างหลังเนาะส่วนข้างหน้าก็จะเป็นเส้นนี้นะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะ เวลาเราสร้างเสื้อนะคะ เพื่อที่จะใส่สบายไม่หงายหน้าไม่หงายหลังเนาะ แล้วก็ปรับไหล่นะคะ ปรับไหล่ให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าเส้นนี้ก็ปิดไปเลยนะคะ ตรงนี้เนาะอันนี้ก็คือไหล่ข้างหน้านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็จะปิดแบบนี้นะคะแล้วพอปิดแบบนี้นะคะ เราก็สามารถจะนำไปวาดคอได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ เสื้อเขาก็จะชนกันตรงนี้เนาะ ข้างหลังนะคะข้างหลังกับข้างหน้าก็มาชนกันนะคะ เราก็เช็คไหล่ด้วยเนาะ ตรงนี้นะคะ ถ้ามันเกินไปเนาะเราก็จะเอาข้างหลังเป็นหลักนะคะ เป็นหลังเอาข้างหลังเป็นหลักเนาะแล้วก็ตีโค้งนะคะ โค้งบ่าหน้าใหม่นะคะ ตรงนี้เนาะ โค้งมานิดนึงนะคะ โค้งบ่าหน้าใหม่นะคะ ตรงนี้เนาะ เราก็เช็คด้วยนะคะ เวลาเราทำเสร็จแล้วเนาะเราก็เช็คบ่าหน้าบ่าหลังให้ชนกัน ให้เขาพอดีเนาะชนกันพอดีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเสื้อปรับไหล่นะคะ เราก็จะได้เสื้อ ที่ใส่พอดีสวยงามนะคะเนาะไม่หงายหน้าหงายหลังนะคะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ